พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคระดับโลก ปีที่ 34 พิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษา สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายไทยธรรมคณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ปีที่ 22 พิธีถวายไทยธรรมคณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ 18 ครั้งที่ 159 พิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ 15 ครั้งที่ 124 วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 งดงามด้วยมหาสมาคมของพุทธบริษัทที่พร้อมใจร่วมแสดงมุทิตา เป็นประจักษ์พยานในความวิริยะอุตสาหะของพุทธบุตรมหาปริญญาผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคระดับโลก จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ช่วงเวลาแห่งมหาปิติเริ่มขึ้นเมื่อริ้วขบวนอัญเชิญโล่เกียรติยศ เชิดชูเกียรติสำนักเรียนบาลีดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางมหาปิติของพุทธบริษัทที่พร้อมใจถวายมุทิตาสักการะแด่พระมหาเถระเจ้าสำนักเรียน ผู้ให้การส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาพระบาลี จนมีพระภิกษุสามเณรสอบได้เปรียญธรรมเป็นจำนวนสูงสุดในแต่ละปี นับเป็นคุณูปการอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา ทัศนานุตตริยะ นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ดวงตาและดวงใจของทั้งมนุษย์และเทวา เมื่อพุทธบุตรหน่อเนื้อพระตถาคตเจ้า 116 รูป ผู้เป็นศรีสง่าแห่งพระพุทธศาสนา ได้เยื้องยาตราอย่างองอาจเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ยังศรัทธาเลื่อมใสให้ขยายเป็นวงกว้าง พร้อมเล่าขานถึงความวิริยะอุตสาหะของพระมหาปรริญญาผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม ผู้ทรงรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกรูปคือพระมหาปรริญญาธรรมประโยค 9 เป็นผู้นำความภาคภูมิใจมาสู่การคณะสงฆ์ เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐของชาวโลก สมเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม
ภาษาใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาไทยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล ภาษาใดผู้รู้ต้องเงี่ยหูฟัง ทรงพลังให้ความสมหวังเบิกบาน ภาษาใดชี้หนทางพระนิพพาน ภาษานั้นเป็นยอดจอมแห่งภาษา
พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคระดับโลก จัดขึ้นเป็นปีที่ 34 ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลาง เป็นประธานสงฆ์เมตตาเป็นขวัญกำลังใจมอบพัดรองและผ้าไตรแก่พระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคทั่วประเทศ ปีที่ 34 โดยมีพระภิกษุสอบผ่านเปรียญธรรม 9 ประโยคในปีพุทธศักราช 2564 จำนวน 64 รูป และปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 52 รูป รวม 116 รูป นับเป็นช่วงเวลาอันล้ำค่าของพุทธบุตรผู้เป็นประดุจเพชรน้ำเอกแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งเจียระไนตนด้วยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยวิริยะอุตสาหะ ด้วยมากล้นปัญญาสามารถ ทุกรูปคือกำลังสำคัญในการสารงานพระศาสนา คือศาสนทายาทที่จะยังพระพุทธศาสนา ให้เจริญยั่งยืนนานสืบไป
นี่คือ ยอดนักศึกษาภาษาบาลี นี่คือวีรบุรุษกองทัพธรรม
ท่ามกลางมหาปิติของมหาชน
ช่างสง่างาม
กับวาระโอกาสอันเป็นมงคล
องอาจฉลาดล้ำสมเป็นปริยธรรม
พระภิกษุนาคหลวง พระมหาวีรพงษ์ธรรมัตถเมธี
ประโยค
ผู้แทนพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลก
ภาษาบาลีเก็บรักษาความรู้อันสูงส่ง ความรู้ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น ความรู้ที่ทำปุถุชนให้เป็นพระอริยเจ้า ความรู้ที่จะบันดาลสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่โลก บุคคลผู้ใดก็ตามที่ได้โอกาสศึกษาภาษาบาลี ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์บุคคลผู้นั้นถึงการนับว่าได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอย่างใกล้ชิด ได้สดับธรรมภาษิตจากพระโอษฐ์ หลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูปจึงนับเป็นผู้มีบุญใหญ่ไพศาลที่ได้ศึกษาภาษาบาลี พระบาลีชี้ธรรมกำจัดทุกข์ พระบาลีชี้สุขทุกแห่งหน เป็นแสงส่องสิ่งจริงแท้แก่หมู่ชน ให้ล่วงกลกิเลสเหตุเพศภัย จึงมีค่ากว่าศาสตร์ใดในภพสาม ยากนิยามเปรียบอิงกับสิ่งไหน คุณมากดังสมุทรสุดกว้างไกล และยิ่งใหญ่ปานฟ้านภาดล
ด้วยมีพระมหาปริญญาธรรมประโยค 9เป็นดั่งแรงบันดาลใจ สามเณรอัฐการชาดง และสามเณรสิทธิโสพลศรีหาราช ผู้แทนสามเณรวัดพระธรรมกาย ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลก
วิชาภาษาบาลี เก็บความรู้ที่อยู่ในพระไตรปิฎกไม่ได้เกิดจากความคิด แต่เกิดจากการเห็นแจ้ง แล้วจึงรู้แจ้งแทงตลอด และนำมาบันทึกถ่ายทอดกันมา ให้มวลมนุษยชาติ ได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง จึงเป็นวิชาสำหรับผู้มีบุญเท่านั้น
ฟังแล้วอยากเป็นนาคหลวงจังเลยครับ เพราะคำว่านาคหลวงนี้เอง จึงทำให้เด็กคนหนึ่ง อยากเรียนบาลี เลยมาทางลัด ทั้งลัดป่า ลัดเขา ลัดทุ่ง มุ่งสู่วัด แล้วมาบวช เรียนวิชาพ้นโลก ไม่อยากเสียเวลาเรียนทางโลก เหมือนหลวงพี่ประโยคเก้า ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี100 กว่ารูปในมหาสมาคมแห่งนี้
ก็หลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูป คือที่สุดของวงการบาลีในโลก กระผมขอชื่นชม ชื่นชอบ ชมเชียร์ คุณโยมก็ชื่นบาน สาธุการกันชื่นมื่น
เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎกในตัว ลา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 
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน พระสัทธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับการรักษาและสืบต่อกันมาในรูปแบบของภาษาบาลี เป็นพุทธวจนะ พระดำรัสของพระพุทธองค์ ซึ่งความรู้ในภาษาบาลี จะเป็นกุญแจไขสู่คลังแห่งความรู้อันยิ่งใหญ่ ที่จะนำโลกหลุดพ้นจากความมืดมนอนธการได้ จึงนับเป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดี ที่ในสังฆมณฑลมีเจ้าสำนักเรียนบาลี ให้ความสำคัญส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม อุทิศตนประสิทธิ์ประสาทวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อเป็นการยกย่องประกาศเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาแก่เจ้าคณะภาคและเจ้าสำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ และถวายอุปกรณ์การศึกษาแก่สำนักเรียนบาลีที่มียอดผู้สอบผ่าน 10 รูปขึ้นไป โดยในปีพุทธศักราช 2564 มีจำนวน 124 สำนักเรียน ปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 105 สำนักเรียน ทั้งนี้ด้วยซาบซึ้งในคุณูปการของเจ้าสำนักเรียน ผู้เป็นเสาหลักอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ที่จะยังพระสัทธรรมให้วัฒนาสถาพรกว้างไกลสืบไป
ชื่นใจกับทุกๆคนทุกท่าน ถ้ามีศรัทธาแล้ว ก็สามารถทำ สิ่งที่ดีงามได้ ในบ้านเมืองนี้ในพระศาสนานี้ ดีใจที่ได้มาเห็นขออานุภาพแห่งคุณ พระรัตนตรัย ได้รวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยอวยพรให้คณะผู้บริหาร สำนักเรียน คณะครูอาจารย์ และพุทธศาสนิกชนผู้ให้ความอุปถัมภ์บำรุง การศึกษา การเรียนการสอนบาลีเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ใน พระบวรพุทธศาสนามีความร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่ง สถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดกาลเป็นนิจ พระภิกษุ และสามเณรเปรียญและผู้ที่สอบเรียนได้ในทั้งสอง ปีพุทธศักราชนี้ช่วยกันดำเนินการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ทั้ง ในประเทศไทยและตลอดถึงนานาชาติทั่วสากลตลอดกาลนานเทอญ
นับเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ในวาระแห่งการเชิดชูเกียรติพุทธบุตรหน่อเนื้อพระตถาคตเจ้า พุทธบริษัททั่วโลกได้สั่งสมมหาทานบารมี รวมใจสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว โดยคณะพระสังฆาธิการ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เมตตาเป็นเนื้อนาบุญ ในพิธีถวายไทยธรรมคณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศ และคณะสงฆ์ 323 วัด ผู้หยัดสู้อุทิศชีวิตรักษาพระพุทธศาสนาในดินแดนด้ามขวานทองของประเทศไทย คือช่วงเวลาแห่งความปลาบปลื้มที่ได้ยังมหาปีติให้บังเกิดสุดจะนับจะประมาณ ในการนี้หลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมด้วยคณะพระมหาเถรานุเถระ ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นคณะประธานและผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจถวายไทยธรรมแด่พุทธบุตรผู้เปรียบประดุจนาวาแห่งธรรมที่จะหนุนนำชาวโลกไปสู่หนทางที่ถูกต้องดีงาม นับเป็นประวัติศาสตร์อันงดงามแห่งชีวิตที่ได้มีส่วนแห่งการสืบสานพระศาสนาให้ดำรงเป็นแสงสว่างคู่โลก ด้วยความห่วงใย ด้วยมุ่งหมายที่จะส่งกำลังใจไปยังคุณครูผู้ยืนหยัดเป็นประทีปแห่งปัญญาในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้จัดให้มีพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ขึ้นเป็นปีที่ 15 ครั้งที่ 124 โดยครั้งนี้มีผู้แทนคณะครูอาจารย์จากจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ได้ขึ้นรับกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ โดยดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งปรารถนาให้คุณครูทุกท่านมีขวัญกำลังใจในการทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่ใช่ใครจะกระทำได้โดยง่าย ภาพประวัติศาสตร์อันงดงามทางพระพุทธศาสนา บังเกิดสร้างมหาปิติ นับเป็นมหามงคลยิ่งของชีวิตที่ได้มีโอกาสถวายมหาทานแด่พุทธบุตรผู้ประเสริฐทั่วสังฆมณฑล และนับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ในวันแห่งเกียรติยศบังเกิดเหล่าพุทธบุตรผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมเป็นมหาปริญญาธรรม9ประโยค ศรีสง่าแห่งพระศาสนา ซึ่งจะได้น้อมรับภาระในการเผยแผ่พระสัทธรรม เป็นกำลังแห่งพลังศรัทธา รวมใจพุทธบริษัทปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาให้วัฒนาสถาพรสืบไป